สวัสดีค่ะ พี่มิ้นท์วัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ลูกหลานพญานาคนะคะ คนที่จะสอนลูกหลานพญานาคปฏิบัติธรรมได้เนี่ย จะต้องเป็นผู้รู้ที่มีความเชื่อเรื่องพญานาคนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นถ้าเป็นผู้รู้ธรรมะอย่างเดียวนะคะ ที่ไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับองค์พญานาคเลยเนี่ย จะเหมือนกับบางทีแล้วแอนตี้ด้วยซ้ำ แต่โอเคแหละ ถ้าท่านเป็นพระอริยบุคคลแล้วท่านจะไม่ได้มีแอนตี้ แต่ท่านก็จะพูดในมุมมองของท่าน คือเหมือนกับปฏิเสธไปเลย ปฏิเสธเพื่อตัดเรื่องนี้ไปเลย โอเค ท่านอาจจะไม่ได้ปฏิเสธเพราะพระไตรปิฎกมีกล่าวถึงพญานาคไว้อยู่ว่ามีจริงนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องของเอ่อกลไกของความสัมพันธ์นะคะของพญานาคกับคนเนี่ยนะคะที่สมัยนี้นะคะลูกหลานพญานาคเต็มเลยที่คนนิยามตนเองว่าเป็นลูกหลานพญานาคเพราะเราเชื่อองค์พญานาคเรามีความรักในองค์พญานาคนะคะหรือว่าใครที่ยิ่งไปกว่านั้นก็อาจจะบูชาพญานาคในตามความเชื่อของคนเอ่อของของคนคนนั้นแล้วเกิดความประสบความสำเร็จขึ้นมาจึงทำให้เขาเชื่อว่าพญานาคช่วยเขาอยู่เนี่ยตรงเนี้ยเรามีกลไกของความผูกพันนะคะอยู่ดีๆจะมาเอาท่อนหนึ่งของพระไตรปิฎกนะคะมาบอกว่าพญานาคเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างอย่าไปบูชานะคะเอาก็ มันขัดแย้งอ่ะมันขัดแย้งกับสิ่งที่เขาทำแล้วมันได้ผลกับชีวิตของเขาอ่ะนะคะคือบางคนเขาบูชาแล้วเขาได้ผลเขาเขายังเชื่ออย่างนั้นอยู่นะคะเขาจะยังไม่ทราบเรื่องกรรม ว่าที่เขาบูชาเราได้ผลมันเป็นเรื่องของกรรมดีเขายังไม่ได้เชื่อเรื่องกรรมอันนั้นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าผลของคนที่มีความสำเร็จนะคะ ที่มาจากการบูชาพญานาคในเส้นทางของตนเองแล้วเราเกิดความสำเร็จขึ้นมาก็จะมีความสุขอย่างเงี้ยเราไปแตะต้องความสุขเขาเนี่ยถามว่ามันมันใช่การที่ถูกมันเป็นเป็นกาลเทศะที่ดีไหมอย่างเงี้ยนะคะบางทีมันก็ยังไม่ใช่ดังนั้นเนี่ยจะต้องเป็นพวกเดียวกันนะคะพวกเดียวกันคือโอเคพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยเช่นสายวัดป่าแบบเนี้ยนะคะที่ท่านก็ยังมีพูดประสบการณ์ถึงพญานาคหรืออะไรว่าพญานาคมาคุ้มครองท่านอย่างเงี้ยลูกหลานพญานาคก็อยากจะเข้าหานะคะอยากจะเข้าหาผู้ที่มีประสบการณ์นะคะแล้วก็เออช่วยให้นำทางนำทางเราให้เจริญสู่เส้นทางธรรมโดยที่ไม่มาแตะต้องความเชื่อตรงนี้นะคะแล้วค่อยๆพัฒนาความเชื่อสู่ปัญญาที่ดียิ่งขึ้นนะคะไม่ใช่เป็นความเชื่อที่ยึดติดยึดเกาะไว้อย่างเดียวนะคะตอนแรกมันจะเป็นเช่นนั้นนะคะตอนแรกมันจะเป็นเช่นนั้นเพราะว่าเรายังไม่มีธรรมะนะคะถ้าเรามีธรรมะพอแล้วเนี่ยความเชื่อจะเป็นแค่คู่เส้นคู่ขนานกันไปนะคะโดยที่ไม่ได้ทำให้เราหลงไปยึดและมีอะไรก็เอาพญานาคเป็นที่พึ่งอย่างพึ่งแบบเป็นสารณะอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อไปเราจะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นเป็นมั่นคงอ่าเป็นสิ่งที่มั่นคงในจิตใจ นะคะแล้วเราก็ จะเหลือองค์พญานาคไว้เป็นสิ่งที่รักเป็นสิ่งที่ให้กำลังใจเรานะคะตรงเนี้ยมันก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปนะคะถ้าเกิดเราเจอผู้รู้ที่สอนเราถูกนำทางเราถูกนะคะเหมือนกับพี่มิ้นอย่างเงี้ยนะคะพี่มิ้นก็มีเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะเป็นครูบาอาจารย์นะคะแล้วก็แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่มิ้นเนี่ยนะคะคือท่านก็เป็นวิปัสสนาจริงๆเลยนะคะวิปัสสนาจารย์ นะคะท่านก็เวลาท่านเทศกลางๆอย่างเงี้ยท่านก็จะพูดนะว่าเออศีลปตะปรามาสก็คือไม่รับไม่ไม่นับถือเทพเจ้าไม่พากราบไหว้เทพเจ้าไม่ไหว้บวงสรวงอะไรต่างๆนานาแต่ท่านก็รู้นะว่าพี่มิ้นทำการบวงสรวงนะคะแล้วที่ท่านก็ถามว่าทำไปเพื่ออะไรนะคะท่านครูบาอาจารย์ก็อยากจะเช็คสติปัญญาเราพี่มิ้นก็บอกว่าบวงสรวงเนี่ยนะคะมันเป็นเทมันเป็นประเพณีนะคะเราเรายึดถือว่าเป็นประเพณีในการสักการะ แสดงแสดงออกทางการสักการะที่เป็นรูปธรรมนะคะถวายของสวย ถวายของสวยงามในโลกมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อแสดงออกว่าเรารักเราอยากจะให้เหมือนกับเวลาที่จัดงาน จัดงานวันเกิดให้ผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเราก็ไปจ้างวงนักร้องที่ท่านชอบมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะเราอยากจะเราอยากจะให้ของที่เราคิดว่าดีนะคะในในการในการแสดงออกทางทางเรื่องของความรักอย่างเงี้ยพอตอบไปอย่างนี้ท่านก็เห็นว่าเออโอเคเรามีความเข้าใจเราเข้าใจนะว่าไม่ใช่มาจัดเครื่องเซ่นไหว้แบบนี้แล้วก็มานั่งบูชาเทพเจ้าขอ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 อะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดเรามีความเข้าใจที่ดีนะคะ ท่านก็เออปล่อยเราไปแต่ว่า แต่ว่าท่านก็จะคอยเตือนเราว่าให้มีสติปัญญานะนะคะถ้าเกิดตอนไหนเนี่ยจิตใจศีลปตปามาสมันทำงานมากๆอย่างเงี้ยนะคะท่านก็จะคอยครูบาอาจารย์ก็จะคอยเตือนเรานะคะอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีครูบาอาจารย์ประกบนะคะประกบการปฏิบัติของเรานะคะไม่ให้เราถลำลึกไปแป๊บเดียวมันก็จะไหลเข้าไปยึดในความเชื่ออีกแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะก็ต้อง นะคะมีครูบาอาจารย์ที่เป็นกัลยาณมิตรนะคะแล้วก็มีความเข้าใจเรานะคะท่านก็จะบอกนะครูบาอาจารย์พี่มินก็บอกว่าของแบบนี้มันเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยนะคะมันจะไปห้ามได้อย่างไรก็เกี่ยวข้องกันมาแล้วนะคะก็เกี่ยวข้องกันมาแล้วพญานาคท่านมาเกี่ยวข้องกับเราแล้วองค์เทพเทวดาท่านมาเกี่ยวข้องกับเราแล้วท่านมีความเมตตาปรารถนาดีกับเรานะคะก็คือเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายในสังสารวัฏนี้เราจะไปห้ามกันได้ยังไงห้ามไม่ให้ผูกพันกันได้ยังไงนะคะห้ามผูกพันตัดความผูกพันได้นี่ต้องระดับพระอนาคามีเชียวนะคะดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยยังมีความผูกพันกับพญานาคอยู่มันก็ยังเป็นธรรมชาติของจิตใจเราอยู่นะคะผูกพันนะคะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเกิดการแตะต้องไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะเออแตะต้องไม่ได้ใครมาว่าสิ่งที่ฉันรักนะคะใครมาแตะต้องมาว่าพญานาคหรืออะไรนะมันจะเกิดอัตตามันจะเกิดความ โกรธขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ใช้ จุดจุดนี้เนี่ยนะคะมองเห็นความยึดติดของเราความยึดเนี่ยคือความผูกพันนะคะความผูกพันความยึดตรงเนี้ยอ่าโอเคแล้วเราก็เจ็บใจหนอมีคนมาว่าองค์พญานาคอย่างเงี้ยเราก็เจ็บใจหนอใช้เป็นอุปกรณ์สอนธรรมะนะคะใช้เป็นอุปกรณ์กรรมฐานในการพัฒนาสติปัญญานะคะให้เรามีความรู้แจ้งเห็นธรรมในอารมณ์ว่าอารมณ์ทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์อะไรก็ตามอารมณ์เจ็บแค้นก็ดีนะคะอารมณ์ความยึดติดรักผูกพันพญานาคมากอยากอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคเนี่ยมันกำลังหลงละเนี่ยความหลงมันเกิดขึ้นมาความหลงความ ความรักที่มันมีโมหะนะคะที่มันดิ้นรนร้อนใจอยากรู้อยากเห็นอะไรเนี่ยต่างๆนานาแบบเนี้ยมันเกิดแสดงเป็นสภาพธรรมขึ้นมาเราก็เข้าไปกำหนดรู้แค่เนี้ยนะคะเนี่ยแหละแล้วจากนั้นเนี่ยเราจะมีสติปัญญาขึ้นเรื่อยๆมีอะไรผุดโผล่ขึ้นมาเกี่ยวกับองค์พญานาคนะคะท่านอยู่ไหนท่าน ทำอะไรอยู่ทำไมท่านไม่มาสื่อสารทำไมท่านเนี่ยมีแต่คำถามว่าทำไมทำไมทำไมพวกเนี้ยนะคะจิตใจที่มีสติปัญญามั่นคงเนี่ยนะคะมันจะไม่สะเทือนหวั่นไหวนะคะกับคำถามว่าทำไมตรงนี้ที่จิตมันผุดโผล่ขึ้นมามันจะสงสัยหนอ สงสัยหนออย่างเงี้ยนะคะสงสัยหนอคือกำหนดรู้สภาพอารมณ์ความสงสัยตามความเป็นจริงจนไอ้ตรงเนี้ยฝ่อไปเลยนะคะ เหลือแต่จิตที่มั่นคงนะคะตรงเนี้ยมันก็ถอยฝ่อออกไปเลยนะคะเนี่ยเป็นแบบเนี้ย การฝึกกรรมฐานนะคะการฝึกกรรมฐานกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับข้องกับการผูกพันเกี่ยวกับองค์พญานาคหรือองค์เทพเทวดาต่างๆที่เรานับถือนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะโดยสรุปของพี่มิ้นพี่มิ้นต้องการพูดในคลิปนี้ก็คือเรื่องของ ถ้าเกิดนะคะเราจะเจอครูบาอาจารย์นะคะก็ต้องเข้าหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีประสบการณ์นะคะและท่านก็ไม่เขาเรียกว่าไม่หักด้ามพร้านะคะไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ทำร้ายจิตใจกับสิ่งที่เรารักนะคะแต่ค่อยๆตะล่อมเรานะคะค่อยๆตะล่อมเราให้เห็นถูกเข้าใจถูกเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อที่เราเชื่ออยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะคนที่จะสอนลูกหลานพญานาคได้นะคะก็ต้องมีประสบการณ์นะคะแล้วก็มีความเข้าใจแล้วก็มีความเมตตากับองค์พญานาคไม่ใช่มาตำหนิติเตียนองค์พญานาคนะคะดังนั้นใครที่อยากสั่งอยากสอนนะคะลูกหลานพญานาคทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ดีหรืออะไรนะคะเข้าอกเข้าใจหัวจิตหัวใจของคนที่มีความรักและก็ชื่นชอบอะไรบางอย่างก่อนนะคะก่อนที่จะเข้ามา มาแบบมาตำหนิติติงมาตำหนิติเตียนเอะอะก็งูหลงงมงายเอะอะก็หลงงมงายนะคะคุณมีเมตตาจิตให้กับคนที่คุณจะสั่งสอนหรือยังนะคะเอะอะก็มาว่าเขาหลงงมงายแบบนี้ใครจะอยากฟังคุณใครจะอยากฟังสิ่งที่คุณสอนนะคะดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมเขาถึงมีความรักเกิดขึ้นและความรักตรงนี้นะคะมันมันมีอะไรผิดในความรักตรงนี้เป็นเป็นความเข้าใจผิดไปเองอะไรยังไงหรือเปล่าอย่างเงี้ยต้องมีเมตตาในการสั่งสอนลูกหลานพญานาคเพราะลูกหลานพญานาคเป็นคนที่มีเป็นคนที่มีโทสะเป็นเจ้าเรือนนะคะมาแตะต้องนะคะให้โกรธทำให้โกรธเนี่ยมันจะไม่ได้ธรรมะนะคะแต่ถ้าทำให้ถ้าไปเข้าใจหัวใจเขานะคะเข้าใจเขาเนี่ยเมตตาเขาเนี่ยนะคะเมตตาจะเข้าไปเขาเรียกว่าไปปลอบไปปราบนะคะพยศนะคะของจิตใจของลูกหลานพญานาคได้ให้มีความเชื่องลงนะคะแล้วก็สั่งสอนได้นะคะพัฒนาต่อไปได้จึงขอฝากเป็นธรรมทานไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ